สวัสดีค่ะพ่อปานค่ะ
สวัสดีครับพ่อปานครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ครับช่องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อปานค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1เมษายน 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะ
ครับผมเลขพ่อปานเนาะครับเนาะ6262เข่าเต็มๆครับ
ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นไหมา92 62 67กับผมงวดวันที่16มีนาคม2567กับผมเลขคุณพ่อไหมา3ชุดบ่หลายตัวครับผม2ตัว3ชุดผู้ใดติดตามคุณพ่อน่าจะบ่พลาดเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขคุณพ่อเพิ่นไหมาแค่3ชุดครับผม
ค่ะ
ครับ
ละงวดนี้เนาะค่ะ
ครับ
คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้วต่อวิกต่องวดเมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเพิ่นว่าเว้าสู่ฟังเลยค่ะ คุณพ่อฝันจังใดนอ
ฝันว่าเขาย้ายมาหานะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นเสียไปนะ
มาจังใดนอ
มานั่งเด่นคือเพิ่นเคยมานั่งเด่นน้ำลูกน้ำเต่านั่นล่ะเพิ่นก็บ่ได้บอกเด็กหรอก
อืม ค่ะ
คือ สงสัยมันย่านมันออกตัวเก่าอยู่
โอ
ออกอายุเล่าประจัก
้
ครับ
นะ
อายุจักปีคะคุณพ่อ
อายุ 92
อายุเรา 92 ปี
92 ปี
ตอนเราเสียบ่คะ
แม่น ตอนเราเสีย
อืม
อายุ92ปี
92ฝันเห็นว่าเพิ่นมาเล่นนำบ่หรือจั่งใด
มานั่งเล่นน้ำนะ
ได้เว้าได้คุยกันบ่
คุยตาม ปกติคือ แม่ลูกนี่ล่ะ
อืม
คือสมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่อาจารย์จ้ะ
แม่น
ครับ
อืม ค่ะ ก็ฝันสั้นๆ
สั้นๆบ่ฝันยาว
อ๋อฝันสั้น
เพิ่นเคยมาเด่นน้ำนะยายก็ดี
ๆ ค่ะ
ถ้ายาย แต่ว่าเด็กนี่มัน อาจจะออกอายุเพิ่นเด้อ ก็ บางที่มันก็ ออกผู้ฝันก็เป็นได้
อืม ออกผู้ฝันจั่งใดคะคุณพ่อ
ตามอายุ อัน58ปีนี่แหละ
อ๋อ อายุของคุณพ่อนี่บ่
แม่นแม่นแม่น
อายุของคุณพ่อนี่58ปี อืม อายุของคุณ
มันก็บ่แน่นอน ซึ่งอายุยายนำ92
อืม แต่ว่าถ้า
ให้
จำบ่ผิดนี่92นี่มันเป็นเลข ที่คุณพ่อ
เลขกัน
ฝัน
ฝัน ก่อนหน้านั้นนะ
ฝันว่าผีมาบอกแม่นบ่คุณพ่อ
แม่นแม่น
อืม บอกคักๆเลย
แม่นบอกตรงๆเลย
ในงวดที่ผ่านมาเนาะ
งวดที่ผ่านมา
บอกคักๆเลยแต่มันบ่ออก เขามาบอกจังใดก่อนคุณพ่อ ลองเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยค่ะ
เพิ่นย่างมา
งวดที่ผ่านมาค่ะ
งวดที่ผ่านมาบ่
ค่ะ
เพิ่นย่างมาจากป่านั่นหกคือจังเพิ่นย่างบ่ของบ่ค่าหยังนั่นนะ
ค่ะ
ย่างออกมาเลย ก็มาบอกอยู่กับเฮียนกับซ่านนั่นแหละยืนบอกอยู่หนทาง
มาบอกตัวไหนคะคุณพ่อ
92
มาบอก92แต่มันมาออก
มาออก
62
62
มาออกตัวคุณพ่อบอกว่ากันไว้แน่
แม่น
มันกลับหัวเนาะเก้ากลับหัวค่ะมาออก 62มาออก26เนาะคุณพ่อเนาะ
กลับหัว เก้ากลับหัว แม่น 26
ค่ะ บ้านนี้ต่อวีกมาคุณพ่อก็มาฝันอีก มาฝันเห็น
เห็นยายมาหานะ
เอิ่นว่า ผีแม่เนาะเพราะว่าเพิ่นได้เสียชีวิตไปแล้ว
แม่
ผีแม่มาหา มานั่งเล่นนั่งเล่นอยู่ไสคุณพ่อ
อยู่แต่แค่หน้าบ้าน
ตะแคหน้าบ้านเลย
คุยกันธรรมดา
อืม
ปกติคือแม่คือลูกเนี่ยนะ
ค่ะ
ขึ้นไปขึ้นมามันจะออกตัวเก่าบ่ออกตัวนี้บ่ ออก ตามอายุแล้วบ่
อายุเพิ่น
เรียกว่า
92ปี
92 ปีอายุเพิ่นอายุ
เพราะว่าเลขที่ผีมาบอก
เมื่อเพิ่นตายเลยล่ะนะ
เลขที่ผีมาบอกนี่มันบ่ทันออกเนาะคุณพ่อเนาะ
บ่ทันออก
ค่ะบ่แน่มันอาจสิมาออกงวดนี้ก็ได้
ขอให้ติดตามเบิ่ง
ค่ะ
นะ
บ้านเลขที่ล่ะคะบ้านเลขที่ของคุณพ่อเพราะว่าเพิ่นมานั่งเล่นอยู่ตะแคหน้าบ้าน บ้านเลขที่ตัวใดนอ
12
12เนาะค่ะ
แม่น
บ้านเลขที่คุณพ่อ12ก็ติดไว้นำแน่เนาะคุณพ่อเนาะกันไว้ค่ะเทื่อมาออก
กันไว้นำ ก็
12
58ก็กันไว้นำแน่
ค่ะ
ให้
58นี่เป็นอายุของคุณพ่อเนาะ
แม่นอายุ
คุณพ่ออายุ58ละ
แม่น
แม่คุณพ่อที่เพิ่นเสียชีวิตไป อายุ92ปีแล้วก็บ้านเลขที่
92 ปี วันนี้ที่ 12
ก็ 12ค่ะกันไว้นำเนาะค่ะ3ขุมคุณพ่อให้มา
กันไว้ 3ขุม
3ขุมซ้ำกันกับงวดมหันเนาะค่ะ
ให้แม่น
งวดมหันคุณพ่อก็ให้มา3ขุม
ให้ไปพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
ตัวใดตัวหนึ่งน่ะมันต้องออกแล้วอยู่ในหัน
ใน3ขุมนี่คิดว่าตรงมีละตัวขุมหนึ่งเนาะ ต้องออกละ
ขุมหนึ่ง แต่ติดตามตัวเก่านำแน่
เพราะ ค่ะ
92 ปี
92ค่ะเพราะว่าคุณพ่อนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม อันนี้แอดก็ ติดตามคุณพ่อมาเนาะค่ะกับเขาอีหลีถ้าได้มาทายคุณพ่อนี่คือเขาเลขเพิ่นเขาอีหลีค่ะถือว่าเป็นผู้ที่แม่นเลขผู้หนึงค่ะและงวดที่สิมานี่ก็ขอให้เข้าอีกค่ะขอให้แม่นอีกให้ FC ได้โชคได้ลาภนำอีกเนาะคุณพ่อเนาะ คุณพ่อนี่เพิ่นมาไถไห้ค่ะท่านผู้ชมมาไถไห้ทางหลังนี่เป็นไห้เพิ่นเนาะค่ะมาไถไห้แอดก็ได้มาตามหอดไห้ค่ะเพราะว่า มาถามคุณแม่คุณแม่เพิ่นว่าคุณพ่อนี่ฝันแล้วเมื่อคืนนี่เพิ่นว่า ฝันดีพร้อมเพิ่นว่าค่ะ แอดก็เลยบ่พลาดเนาะค่ะก็มาตามคุณพ่อไปฝากท่านผู้ชมทางบ้าน ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ได้โชคได้ลาภกับคุณพ่อสุขุสุคนค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ก็บ่มีหยังฝันก็บ่ ฝัน ก่อนที่แจ้งฝันช่วงนั้น
ค่ะ ฝันวันพระพร้อมค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันพระเนาะค่ะเป็นวันศีลใหญ่ค่ะขอนสีแจ้งเป็นมื้อวันพระแล้วค่ะค่ะก็ขอให้มาตรงๆอีกคือเก่าเนาะค่ะ
มันพระ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อปานหลายๆค่ะบ่เพียงตัวเลขค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อปานค่ะพ่อปานเพิ่นฝันค่ะต่อวิกต่องวดค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นผีแม่เนาะค่ะ ที่เสียชีวิตไปแล้วมาหาว่าสั่นย่างมามาเว้ามาคุยมาเล่นนำลูกอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะ อยู่ในเฮือนอยู่หน้าบ้านค่ะ แล้วคุณพ่อเพิ่นก็ได้ตัวเลขค่ะ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลข2โตวค่ะ เลขตัวนั้นก็คือ9292เป็นอายุของแม่เพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะ อายุ 92 ปี แล้วก็58 58 ค่ะ เป็นอายุของพ่อปานค่ะ พ่อปานอายุ 58 ปีค่ะ แล้วก็1212เนาะค่ะ เป็นบ้านเลขที่ของพ่อปานค่ะ ที่แม่เพิ่นมานางเหลนน้ำเนาะค่ะ บ้านเลขที่ 12 ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อปานค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน 2567 นี้ ท่านผู้ชมก็วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชม เป็นเลข2โตวก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะ กลับนำกันไว้ค่ะ อย่าลืมว่า9กับ6เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ1กับ7เป็นตัวเดียวกัน8กับ3เป็นตัวเดียวกัน อาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางที่คุณพ่อเพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ